สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องไกด์ปูนะคะ คลิปนี้ปูจะพาทุกคนมาที่ทัชมาฮาค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังประวัติของทัชมาฮากันก่อนนะคะ แล้วปูจะพาเข้าไปดูด้านในกันเลย
เล่าต่อนะคะในสมัยราชวงศ์โมกุลเป็นจักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่เริ่มจากพระเจ้าอักบรานะคะอักบรามหาราชส่วนคนที่สร้างอนุสรณ์สถานความรักแห่งนี้เนี่ยเป็นหลานของพระเจ้าอักบรา ชื่อว่าพระเจ้าชาญชาฮานเพราะว่าพระเจ้าชาญชาฮานเนี่ยรักพระนางมุมตัสมาฮามากเวลาจะไปไหนออกรบกันก็จะหนีบพระนางมุมตัสมาฮาไปด้วยจนกระทั่งพระนางตั้งครรภ์นะคะครรภ์ที่ 14 แล้วก็ประชวร เป็นโรคแทรกซ้อน ปรากฏว่าคลอดลูกแล้วก็เสียชีวิตแล้วพระเจ้าชาญชาฮานก็เศร้าโศกเสียใจไม่เป็นอันกินอันนอนเลยนะคะจนทำสร้างอนุสรณ์สถานแห่งความรักนี้ขึ้นมาโดยใช้หินอ่อนแล้วก็ใช้เงินที่มีทั้งหมดในพระคลังเนี่ยทุ่มกับการสร้างทัชมาฮาล ขึ้นเกี้ยว โอเคโอเคโอเค sit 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 sit
7935.
รองเท้าหมูถอดออกเห็นก่อนว่าไม่ถูกมานะแล้วคอ มันเข่า มีรูปทุกรูปเลย แต่ออกมาว่าสวยใช่ป่ะไม่สวยสิ ไปค่ะ นี่นะคะเริ่มมาแล้วนะคะ ไปไปไปเริ่มมันแล้วเริ่มมันแล้ว
สถานที่แห่งนี้เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งใน7สิ่งมหัศจรรย์ของโลกยุคใหม่ ที่ได้รับการรับรองจากองค์การยูเนสโก ซึ่งเป็นอนุสรณ์สถานแห่งความรักระหว่างพระเจ้าชันชาฮานและพระนางมุมตัชมาฮาที่ปูเล่าให้ทุกคนฟังไปแล้วนั้น หินอ่อนนี้สร้างทั้งหมด 22 ปีนะคะทุกคนเดี๋ยวเราจะเข้าไปดูด้านในนิดนึง ส่วนที่ฝังศพเนี่ย อันนี้แบบจำลองไม่ใช่นะคะ ของจริงจะ ลึกลงไปอีก 10 เมตร
นมัสเตค่ะทุกคน ตอนนี้ปูอยู่ที่ทัชมาฮาล 1 ใน 7 สิ่งมหัศจรรย์ของโลกนะ ที่พระเจ้าชานชาฮามีต่อพระนางมุมตัชมาฮานะคะทุกคน นี่ค่ะ อือหือ ได้จ้ะได้ได้ได้ อ๋อโอ้ มหาราณี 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 ถ่ายไว้ถ่ายไว้ ถ่าย ไม่มีเวลาแล้ว No time, no time. โอเค go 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 go.
เอาไม่อร่อย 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 เอาไม่ เอาไม่
ไปไปไป go แล้ว go แล้ว โอเค go แล้ว ไปปะวัน ปะวัน
โอเคโอเค
ปะวันปะวัน โอเค go. ตอนนี้นะคะเราอยู่กันที่อากราฟอร์ตนะคะทุกคน
สถานที่แห่งนี้ชื่อว่าอักราฟอร์ตหรือว่าเลดฟอร์ตนะคะ ก็คือสร้างจากหินทรายแดง มีความเชื่อมโยงต่อทัชมาฮาลเดิมทีเนี่ยเป็นป้อมปราการทหาร แล้วก็มาสร้างเพิ่มเป็นพระราชวังด้านในนี้นะคะ และสถานที่แห่งนี้ยังเป็นที่คุมขังของพระเจ้าชันชาฮาน ซึ่งถูกลูกชายเนี่ยนำมาคุมขังทำการปลดอำนาจพ่อนะ แล้วก็พาพ่อเนี่ยมาขังอยู่ที่นี่เป็นระยะเวลา 8 ปี พ่อก็ไปมองที่ระเบียงนะคะ เพื่อมองดูพระนางมุมตัชมาฮาลฝั่งตรงข้าม จุดนี้ยังไงล่ะคะ ที่พระเจ้าชันชาฮานเฝ้ามองไปฝั่งตรงข้ามแม่น้ำยมุนาก็คือทัชมาฮาลนั่นเอง แต่เมื่อพระเจ้าชันชาฮานสิ้นพระชนม์ลูกชายก็ไม่ได้ใจร้ายนะ ก็ได้นำร่างของพ่อเนี่ยไปฝังรวมกับทัชมาฮาลที่สุสาน ทัชมาฮาลนั่นเอง
คลิปนี้เราก็ขอปิดคลิป อินเดียเพียงเท่านี้นะคะทุกคน เจอกันใหม่คลิปหน้าเราจะพาไปเที่ยวที่ไหนต่อโปรดติดตามนะจ๊ะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย เจอกันเมืองไทยจ้า